สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงกับ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเวลาในประเทศไทย วันนี้ผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลร่วมนำเสนอรายการหัวข้อข่าวสำคัญมีดังนี้ครับ อิสราเอล-ฮามาสบรรลุข้อตกลงหยุดยิงปูทางยุติสงครามกาซา เกาหลีใต้จับกุมยูนซุกยอลสอบปากคำร่วม สิบ ชั่วโมง แอล เอ เตือนภัยไฟป่าหวั่นกระแสลมโหมเพลิงรอบใหม่ และไบเดนปราศัยอำลาทำเนียบขาวย้ำอเมริกาตอนนี้ดีกว่า สี่ ปีก่อน ในส่วนเสริมข่าวนะครับมีรายงานเผยสแกมเมอร์ยกระดับหลังเหตุลักพาตัวดาราจีนไปเมียนมา และเราจะพาไปรู้จักกับสารเคมีชมพูดับเพลิงผู้ช่วยดับไฟป่าที่แคลิฟอร์เนีย ติดตามรายงานเหล่านี้ได้จาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับ ครับไม่นานก่อนหน้านี้นะครับก็มีรายงานมาว่าทางอิสราเอลและกลุ่มฮามาสเนี่ยบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในเบื้องต้นแล้วนะครับซึ่งว่ากันว่าเป็นการปูทางไปสู่การยุติสงครามในกาซาใช่ไหมครับคุณนพรัตน์
ใช่ครับ มีรายงานจากรอยเตอร์ที่อ้างอิงข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ที่เข้าร่วมการเจรจาข้อตกลงหยุดยิงครั้งล่าสุดนี้ออกมาในวันพุธนะครับ โดยระบุว่าการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงนี้ก็ทำให้ความขัดแย้งที่ดำเนินมากว่า สิบห้า เดือน และฆ่าชีวิตชาวปาเลสไตน์ไปหลายหมื่นคน รวมทั้งจุดชนวนความขัดแย้งต่างๆ ในภูมิภาคตะวันออกกลางช่วงผ่านมานี้ก็ใกล้ถึงวันสิ้นสุดนะครับ เอ พี รายงานด้วยว่าเจ้าหน้าที่ของฮามาสและกาตาร์ยืนยันว่ามีการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงเพื่อพักการสู้รบในกาซาและเพื่อปล่อยตัวประกันหลายสิบรายแล้วด้วย กลุ่มฮามาสเผยกับรอยเตอร์ว่าทีมเจรจาของตนได้ยื่นเอกสารอนุมัติข้อตกลงหยุดยิงและส่งคืนตัวประกันกับทางตัวกลางเจรจาแล้วด้วย เจ้าหน้าที่ปาเลสไตน์ที่ไม่ประสงค์ออกนามบอกรอยเตอร์ก่อนหน้านี้ว่ากลุ่มฮามาสได้เห็นชอบด้วยวาจาต่อร่างข้อตกลงหยุดยิงและปล่อยตัวประกันกับทีมตัวกลางจากกาตาร์และรอข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อยื่นเอกสารรับรองเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ข้อตกลงหยุดยิงที่ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการมีรายละเอียดในการยุติการสู้รบในช่วงเริ่มต้นเป็นเวลา หก สัปดาห์ การถอนทหารอิสราเอลออกจากกาซาและฮามาสปล่อยตัวประกันที่จับไปเพื่อแลกกับชาวปาเลสไตน์ที่อิสราเอลควบคุมตัวไว้ อย่างไรก็ตาม เอ พี ระบุว่าข้อตกลงดังกล่าวจะยังไม่มีผลบังคับใช้จนกว่าแผนดังกล่าวจะได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีด้านความมั่นคงของนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูและคณะรัฐมนตรีทั้งคณะของเขาซึ่งก็มีแนวโน้มว่าจะรับรองข้อตกลงดังกล่าวครับ ทางรัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลกิเดียนซาได้ตัดภารกิจเยือนยุโรปให้สั้นลงและเดินทางกลับอิสราเอลในช่วงข้ามคืนเพื่อร่วมประชุมคณะรัฐบาลความมั่นคงและลงมติรับรองข้อตกลงหยุดยิงนี้ซึ่งหมายความว่าการโหวตดังกล่าวจะเกิดขึ้นภายในวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่นของอิสราเอลนะครับ
ครับต้องบอกว่าการเจรจาครั้งนี้ก็กินเวลานานหลายเดือนนะครับ โดยมีอียิปต์และกาตาร์เป็นตัวกลางและสหรัฐให้การสนับสนุน บรรลุผลการหารือในช่วงไม่กี่วันก่อนที่ว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะเข้าพิธีปฏิญาณตนรับตำแหน่งผู้นำสหรัฐในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ทรัมป์กล่าวย้ำข้อเรียกร้องในการบรรลุดีลหยุดยิงกาซาอย่างรวดเร็ว พร้อมเตือนว่าให้เตรียมนรกแตกหากฮามาสไม่ปล่อยตัวประกันขณะที่ทูตพิเศษด้านกิจการตะวันออกกลางของทรัมป์สตีฟ วิตคอฟก็ทำงานร่วมกับแบรด แมคเกิร์ตที่ปรึกษาของประธานาธิบดีโจไบเดนทางด้านกิจการตะวันออกกลางในการผลักดันข้อตกลงหยุดยิงที่กรุงโดฮาของกาตาร์ด้วยเช่นกันนะครับว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์โพสต์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ Truth Social หลังบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในกาซาว่าเรามีข้อตกลงสำหรับตัวประกันในตะวันออกกลางพวกเขาจะได้รับการปล่อยตัวออกมาในไม่ช้าขอบคุณ สำหรับอิสราเอลนะครับการส่งคืนตัวประกันอาจช่วยผ่อนคลายความขุ่นเคืองของชาวอิสราเอลที่มีต่อเนทันยาฮูและรัฐบาลฝ่ายขวาได้บ้างนะครับเนื่องจากประชาชนมองว่าความล้มเหลวด้านความมั่นคงของอิสราเอลเมื่อ เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม นั้นได้นำไปสู่เหตุนองเลือดที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศ นอกจากนี้ความขัดแย้งในกาซายังขยายวงกว้างไปทั่วตะวันออกกลางทั้งความบาดหมางระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มติดอาวุธเฮสบอลลาในเลบานอน อิรักและเยเมนที่โจมตีอิสราเอลเพื่อแสดงความเป็นหนึ่งเดียวกับชาวปาเลสไตน์นั่นเองนะครับคุณนพรัตน์
ครับอีกข่าวหนึ่งที่เป็นหัวข้อใหญ่ในข่าวต่างประเทศก็เรื่องของเกาหลีใต้ครับที่ทางการจับกุมตัวอดีตประธานาธิบดียูนซุกยอลในช่วงเช้าวันพุธตามเวลาท้องถิ่นครับก่อนจะนำตัวไปสอบปากคำร่วมสิบชั่วโมงจากปมการประกาศกฎอัยการศึกเมื่อเดือนที่แล้ว เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายสวมขาวเดินหน้าปฏิบัติการจับกุมอดีตผู้นำเกาหลีใต้ที่ถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งรายนี้เมื่อเช้ามืดวันพุธตามเวลาท้องถิ่นทำให้ยูนกลายเป็นประธานาธิบดีเกาหลีใต้ที่ถูกจับกุมขณะดำรงตำแหน่งและต้องเผชิญกับโทษจำคุกเป็นเวลานานจากข้อหาก่อกบฏครับ ในวิดีโอที่บันทึกไว้ไม่นานก่อนการจับกุมยุนคร่ำครวญว่าหลักนิติธรรมได้ล่มสลายไปแล้วในประเทศนี้ก่อนจะยอมให้จับกุมตัวเพื่อลดเหตุวุ่นวาย ก่อนหน้านี้ยูนเก็บตัวอยู่ที่บ้านพักประธานาธิบดีย่านฮัมนัมดงที่กรุงโซลมาหลายสัปดาห์พร้อมประกาศว่าจะต่อสู้กับความพยายามจับกุมตัวเขาให้ถึงที่สุดและย้ำถึงความชอบธรรมของการประกาศกฎอัยการศึกของตนเมื่อ สาม ธันวาคมปีก่อนว่าเป็นการดำเนินการที่ถูกต้องตามกฎหมายในการกำกับดูแลต่อฝ่ายค้านที่ระบุว่าต่อต้านรัฐที่ใช้เสียงข้างมากในฝ่ายนิติบัญญัติขัดขวางวาระของเขา หน่วยงานสืบสวนสอบสวนการทุจริตหรือว่า ซี ไอ โอ ระบุว่าปฏิบัติการจับกุมประธานาธิบดีผู้นี้ในรอบแรกกินเวลา ห้า ชั่วโมงก่อนจะสำเร็จในความพยายามครั้งที่สองที่ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงเพื่อบุกเข้าไปในบ้านพักของผู้นำเกาหลีใต้โดยมีภาพของขบวนรถอเนกประสงค์สีดำพร้อมไฟไซเรนมุ่งหน้าออกจากบ้านพักดังกล่าวไปยังอาคารของ ซี ไอ โอ ในกวาชอนโดยขบวนมีรถตำรวจประกบตลอดเส้นทางครับ ผู้สนับสนุนประธานาธิบดียูนออกมาเดินขบวนใกล้กับอาคาร ซี ไอ โอ ระหว่างที่สอบปากคำผู้นำรายนี้โดยผู้ชุมนุมถือป้ายและตะโกนว่า เราจะต่อสู้เคียงข้างประธานาธิบดียูนซุกยอครับ และในวันพุธเช่นกันครับมีรายงานว่าชายคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัสหลังจุดไฟเผาตัวเองใกล้กับอาคารหน่วยงานสืบสวนสอบสวนการทุจริตอ้างอิงจากสำนักงานดับเพลิงกยองกีครับ และหลังจากการสอบปากคำร่วมสิบชั่วโมงยูนก็ถูกนำตัวไปคุมขังที่อุยวางใกล้กับกรุงโซลนะครับ หน่วยงานต่อต้านการทุจริตของเกาหลีใต้ระบุว่าอาจควบคุมตัวประธานาธิบดียูนไปหลายสัปดาห์หรือหลายเดือนหรืออาจนานกว่านั้น ทาง ซี ไอ โอ นำทีมสืบสวนร่วมกับตำรวจและกองทัพเกาหลีใต้ในประเด็นว่าการประกาศกฎอัยการศึกของผู้นำเกาหลีใต้รายนี้เป็นการก่อกบฏ มีเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงในการขอคำสั่งศาลให้จับกุมยูนอย่างเป็นทางการซึ่งหากไม่สามารถทำได้ทันเส้นตายดังกล่าวยูนก็จะได้รับการปล่อยตัวแต่หากเป็นไปตามขั้นตอนของ ซี ไอ โอ ทีมสืบสวนสามารถยืดเวลาการควบคุมตัวยูนไปได้อีก ยี่สิบ วันให้ส่งคดีต่อไปให้กับอัยการเพื่อดำเนินคดีต่อนะครับแต่หากอัยการเดินหน้าดำเนินคดียูนในข้อหาก่อกบฏและใช้อำนาจโดยมิชอบตามที่ทีมสืบสวนระบุไว้ ยูนอาจต้องถูกจับกุมไปจนกว่าจะมีการพิจารณาคดีในขั้นต้น ซึ่งต้องเกิดขึ้นภายใน หก เดือนจากนี้อ้างอิงจากปาร์คซุงแบผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายอาญาเกาหลีใต้นะครับ ภายใต้กฎหมายเกาหลีใต้ผู้นำประเทศที่เผชิญกับข้อหากบฏอาจต้องรับโทษถึงประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตหากถูกตัดสินว่ามีความผิดครับคุณทรงพจน์
ครับจากการเมืองเกาหลีใต้นะครับเราข้ามไปที่การเมืองอเมริกากันบ้างนะครับประธานาธิบดีโจไบเดนวันนี้ก็ได้กล่าวสุนทรพจน์อำลาตำแหน่งที่ทำเนียบขาวแล้วนะครับ โดยเอ่อเป็นการกล่าวออกก่อนที่จะยุติบทบาทหน้าที่ทั้งหมดในวันที่ ยี่สิบ มกราคม ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่ โดนัลด์ทรัมป์จะเข้าพิธีปฏิญาณตนรับตำแหน่งนะครับ ในเอกสารที่เผยแพร่เมื่อวันพุธประธานาธิบดีไบเดนกล่าวถึงวันเข้ารับตำแหน่งเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว ในช่วงที่กำลังเกิดการระบาดอย่างหนักของโควิด สิบเก้า รวมทั้งเหตุการณ์ผู้สนับสนุนทรัมป์บุกอาคารรัฐสภาสหรัฐเมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยไบเดนกล่าวว่า สี่ ปีก่อนเรายืนท่ามกลางฤดูหนาวแห่งภยันตราย และฤดูหนาวแห่งความเป็นไปได้แต่เรารวมกันเป็นหนึ่งเดียวในฐานะคนอเมริกัน และเราฝ่าฟันมาได้ เราแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม เรารุ่งเรืองขึ้นและเราปลอดภัยมากขึ้น การกล่าวคำอำลาครั้งนี้ถือเป็นสุนทรพจน์ครั้งที่ ห้า ของไบเดนที่ทำเนียบขาวนับตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งนะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อ หก เดือนที่แล้วไบเดนได้กล่าวสุนทรพจน์ที่ห้องทำงานแห่งเดียวกันนี้ เพื่อประกาศการตัดสินใจไม่ลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐสมัยที่สอง และสนับสนุนให้รองประธานาธิบดีคัมราแฮร์ริสลงแข่งแทน ทำเนียบขาวจัดทำเอกสารแถลงผลงานของรัฐบาลไบเดนแฮร์ริสอย่างละเอียดนะครับ ทั้งในด้านต่างประเทศและภายในประเทศ รวมถึงความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจจากการสร้างงาน สิบหกล้านหกแสนตำแหน่ง จี ดี พี เพิ่มขึ้น สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความมั่งคั่งของครัวเรือนอเมริกันโดยเฉลี่ย สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอกสารดังกล่าวยังเน้นย้ำการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน พลังงานสะอาด และอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ผ่านกฎหมาย Inflation Reduction Reduction Act นะครับ และ Chips Act ที่ไบเดนเป็นผู้ลงนาม รวมทั้งการจัดเก็บภาษีอย่างเป็นธรรมที่ทำให้รัฐบาลไบเดนสร้างเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งและยุติธรรมกว่าเดิมตามคำที่ระบุไว้ในเอกสารชิ้นนี้ครับ
ครับในด้านการต่างประเทศนะครับไบเดนระบุว่าตนพ้นจากตำแหน่งด้วยการช่วยให้รัฐบาลชุดต่อไปมีจุดยืนที่แข็งแรงมีพันธมิตรที่เข้มแข็งมากขึ้นขณะที่ศัตรูอ่อนแอลงและระบุว่าอเมริกากลับมาเป็นผู้นำและสร้างเอกภาพแก่ประเทศต่างๆอีกครั้ง ไบเดนยังกล่าวปกป้องนโยบายถอนทหารอเมริกันออกจากอัฟกานิสถานเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ท่ามกลางเสียงวิจารณ์ว่าสหรัฐทิ้งความวุ่นวายไว้ในอัฟกานิสถานหลังการทำสงครามอันยาวนานและทำให้ทหารอเมริกัน สิบสาม คนเสียชีวิตในการก่อการร้ายที่สนามบินกรุงคาบูก่อนที่สหรัฐจะถอนกำลังทั้งหมดออกมาครับ ทั้งนี้ไบเดนพ้นจากตำแหน่งด้วยคะแนนรับรองผลการทำงาน สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากคนอเมริกันอ้างอิงจากสำนักวิจัยแกลลอป โดยในช่วงสัปดาห์ท้ายๆก่อนลงจากตำแหน่งไบเดนได้ออกมาย้ำถึงผลงานของตนตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา โทมัส ชวาส นักประวัติศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยแวนเดอร์บิลต์กล่าวกับ วี โอ เอ ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับอเมริกาในอีก สี่ ปีข้างหน้าภายใต้รัฐบาลทรัมป์จะส่งผลกระทบต่อเกียรติประวัติของไบเดนในช่วงที่ผ่านมาด้วยโดยเขาบอกว่าหากทรัมป์กลายเป็นหายนะไม่ว่าจะในทางเศรษฐกิจหรือเกิดความวุ่นวายในโลกเนื่องจากความขัดแย้งใดๆก็ตามไบเดนจะถูกจดจำในด้านที่ดีมากขึ้นและบอกว่าหากทรัมป์กลายเป็นอันตรายต่อบรรทัดฐานทางประชาธิปไตยดังที่ไบเดนและพรรคเดโมแครตบอกไว้จริงๆไบเดนก็อาจถูกมองว่าเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ ในทางกลับกันครับ นักวิชาการผู้นี้กล่าวว่า หากทรัมป์สามารถทำให้เศรษฐกิจอเมริกาเข้มแข็งและบรรเทาความวุ่นวายในด้านการต่างประเทศของสหรัฐได้ ทรัมป์ก็อาจกลายเป็นประธานาธิบดีอเมริกันที่ได้รับการยอมรับในระดับเดียวกับโรนัลด์เรแกนได้เช่นกัน ในขณะที่ไบเดนเขาบอกว่าก็จะไม่เป็นที่จดจำมากนะครับคุณสมพศ
ครับผมอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับสหรัฐแล้วก็มีขึ้นในช่วงก่อนที่ประธานาธิบดีไบเดนจะพ้นจากตำแหน่งนะครับก็คือการที่กระทรวงการคลังประกาศในวันพุธเพิ่มมาตรการลงโทษชุดใหม่ต่อรัสเซียนะครับซึ่งรวมถึงภาคธุรกิจและหน่วยงานที่สนับสนุนการทำสงครามของรัสเซียในยูเครนโดยมีการปรับมาตรการลงโทษสำหรับนิติบุคคลราวหนึ่งร้อยแห่งและเพิ่มการลงโทษใหม่อีกสิบห้าแห่งด้วยกันนะครับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงการคลังสหรัฐซึ่งไม่ขอเปิดเผยชื่อกล่าวว่าภายใต้มาตรการลงโทษชุดใหม่บริษัทใดๆก็ตามที่ทำธุรกรรมอย่างมีนัยสำคัญกับอุตสาหกรรมด้านการทหารของรัสเซียจะเผชิญความเสี่ยงจากการลงโทษไปด้วยโดยบริษัทที่ถูกลงโทษเพิ่มอีกสิบห้าแห่งนั้นรวมถึงบริษัทจากรัสเซียจีนและธนาคารในเคอร์กิสถานที่ถูกกล่าวหาว่าให้ความร่วมมือกับรัสเซียในการหลบเลี่ยงมาตรการลงโทษของสหรัฐนะครับรัฐบาลกรุงวอชิงตันและชาติพันธมิตรประกาศมาตรการลงโทษต่อรัสเซียจากการรุกรานยูเครนเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โดยมุ่งเป้าตัดช่องทางหารายได้ของรัฐบาลกรุงมอสโกโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมด้านพลังงานนะครับขณะเดียวกันก็มีแรงสนับสนุนมากขึ้นในยุโรปให้ยึดทรัพย์สินมูลค่าหลายแสนล้านดอลลาร์ของบรรดามหาเศรษฐีรัสเซียที่ถูกอายัดไว้หลังรัสเซียบุกรุกยูเครนนะครับท่ามกลางข่าวลือว่าว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นอาจพยายามผลักดันข้อตกลงสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนทันทีที่เข้ารับตำแหน่งสัปดาห์หน้า นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับปี สองพันยี่สิบสอง สหรัฐ แคนาดา อังกฤษ ญี่ปุ่น และหลายชาติในสหภาพยุโรปได้อายัดทรัพย์สินมูลค่าราว สามแสนล้านดอลลาร์ของธนาคารกลางรัสเซียโดยในจำนวนนี้มีทรัพย์สินราว สองแสนล้านดอลลาร์ที่ถูกเก็บเอาไว้ที่ยุโรปนะครับและประมาณ ห้าพัน ล้านดอลลาร์ถูกอายัดไว้ในอเมริกา โดยสื่ออเมริกันรายงานว่าประธานาธิบดีไบเดนที่กำลังจะพ้นจากตำแหน่งนั้นกำลังพยายามผลักดันครั้งสุดท้ายให้พันธมิตรในยุโรปยึดทรัพย์ของรัสเซียอย่างสมบูรณ์เพื่อนำไปใช้ในกระบวนการเจรจาสันติภาพในอนาคตแต่นักการเมืองยุโรปบางคนสนับสนุนให้มอบทรัพย์สินนั้นให้แก่ยูเครนเพื่อใช้ซื้ออาวุธหรือฟื้นฟูประเทศนะครับคุณผู้ฟังกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยนะครับติดตามเราได้ทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม รวมทั้งสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆครับ ไปที่เรื่องที่เกี่ยวกับบ้านเราบ้างนะครับ เหตุการณ์ลักพาตัวนักแสดงทางโทรทัศน์ของจีนที่ถูกลักพาไปยังเมียนมาเมื่อเร็วๆนี้ก่อนจะถูกปล่อยตัวออกมา เป็นการส่งสัญญาณของการขยายตัวและการยกระดับความพยายามของเหล่าสแกมเมอร์ออนไลน์ที่ลักลอบค้ามนุษย์อยู่ในเมียนมานะครับ คุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลมีรายละเอียดจากผู้สื่อข่าวทอมมี่วอลเกอร์ของ วี โอ เอ มาเสนอครับ
ครับเรื่องที่คุณสมพศพูดไปคือกรณีของหวังซิงหรือว่าซิงซิงนักแสดงชาวจีนที่หายตัวไปเมื่อวันที่สามมกราคมจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และสมาชิกในครอบครัวของเขาก็แจ้งตำรวจ ในสองวันต่อมานะครับโดยมีการโพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางสื่อสังคมออนไลน์มากมายจนทำให้ทางการไทยและจีนต้องเร่งออกมาทำงานและเปิดเผยการพบตัวนักแสดงรายนี้ในเมียนมาเมื่อวันที่แปดมกราคมนะครับเจ้าที่ไทยรายงานว่าหวังนั้นถูกกักขังในพื้นที่
ครับ
เค เค Park ในเมืองเมียวดีซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นพื้นที่ปฏิบัติการของแก๊งสแกมเมอร์โดยเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นจากที่นักแสดงจีนรายนี้ถูกหลอกผ่านแพลตฟอร์ม WeChat ว่าให้มาทดสอบหน้ากล้องที่ไทยครับก่อนถูกพาตัวข้ามชายแดนไทยเมียนมาไปโกนหัวแล้วก็จับฝึกเป็นสแกมเมอร์ออนไลน์ร่วมกับเหยื่อชาวจีนราวห้าสิบคนอันนี้อ้างอิงข้อมูลจากรายงานของสื่อต่างๆนะครับ เจสัน ทาวเวอร์ผู้อำนวยการของสถาบัน United States Institute of Peace หรือว่า ยู เอส ไอ พี ประจำเมียนมาบอกกับ วี โอ เอ ว่าการลักพาตัวนักแสดงจีนวัย สามสิบเอ็ด ปีผู้นี้เป็นกระบวนการที่มีการวางแผนรอบคอบโดยเจตนาเพื่อจับตัวประกันซึ่งแก๊งอาชญากรสแกมเมอร์กำลังดำเนินการอยู่ในช่วงนี้หนักขึ้นพร้อมกล่าวเสริมว่าเหตุการณ์เช่นนี้แสดงให้เห็นว่าบรรดาอาชญากรมีการปรับตัวและพยายามอย่างถึงที่สุดในการหลอกล่อผู้คนที่มีความหลากหลายแตกต่างกันไปมาควบคุมไว้นะครับเพื่อรีดไถเงินตรงๆหรือไม่ก็บีบบังคับให้ร่วมก่ออาชญากรรมครับคุณทรงพจน์
ครับทางฝ่ายไทยและจีนมีท่าทีเป็นอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้ครับคุณนพรัตน์
ครับก็อย่างที่ไทยนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนายนิกรเดชพลางกูลโฆษกกระทรวงการต่างประเทศระบุว่าการจัดการกับอาชญากรข้ามแดนนั้นเป็นประเด็นที่มีความสำคัญในระดับต้นๆของไทยเลยนะครับแต่ว่าศาสตราจารย์ดอกเตอร์ฐิตินันท์พงศ์สุทธิรักษ์แห่งคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้ความเห็นกับ วี โอ เอ ว่าการต่อสู้กับแก๊งอาชญากรรมข้ามชาตินั้นต้องการการสนับสนุนมากกว่าที่มีอยู่จากเจ้าหน้าที่และหน่วยงานรักษากฎหมายของไทยครับและบอกว่าประเทศไทยนั้นเป็นทั้งศูนย์กลางและจุดเชื่อมต่อของศูนย์สแกมเมอร์และอาชญากรรมข้ามชาติต่างๆอื่นๆในขณะที่เขาบอกว่าปัญหาธุรกิจทุจริตคอร์รัปชันที่หยั่งรากลึกและการเสื่อมถอยของสถาบันต่างๆโดยกองกำลังตำรวจของไทยนั้นก็เป็นสิ่งที่ต้องดูไว้นะครับในฝั่งของจีนทางการกรุงปักกิ่งก็บอกว่ารับรู้แล้วก็ยอมรับประเด็นเรื่องสแกมเมอร์และการหลอกลวงฉ้อโกงทางโทรศัพท์ว่าเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแม้ว่าจะมีการผ่านกฎหมายต่อต้านการหลอกลวงฉ้อโกงออนไลน์และทางโทรศัพท์เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ตาม เจสัน ทาวเวอร์จากสถาบัน ยู เอส ไอ พี ระบุนะครับว่าทางการจีนพยายามออกแคมเปญเพิ่มให้ความรู้กับประชาชนและดำเนินมาตรการโน้มน้าวพลเมืองของตนไม่ให้มาเที่ยวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับเช่นเผยแพร่คำชี้ชวนว่าถ้าเดินทางมาไทยนั้นอาจตกเป็นเหยื่อกลุ่มค้ามนุษย์แล้วก็ถูกจับตัวไปเมียนมาได้ก่อนที่ตำรวจจีนจะเริ่มปฏิบัติการใหม่คือไล่โทรศัพท์หาผู้ที่จองตั๋วเครื่องบินมาแถวนี้แล้วเพื่อสอบถามว่าจะไปทำอะไรที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับคุณทรงพจน์ นอกจากนั้นที่มีการออกภาพยนตร์จีนที่มีชื่อภาษาอังกฤษว่า No More Bets ออกฉายเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม ครับเนื้อหาเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวจีนกลุ่มหนึ่งมาเที่ยวที่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ไม่ระบุประเทศนะครับแล้วก็กลุ่มนี้ตกเป็นเหยื่อแก๊งค้ามนุษย์ถูกกลุ่มสแกมเมอร์จับไปคุมขังแล้วก็บังคับใช้แรงงานด้วยครับ
ครับก็เป็นปัญหาที่ระบาดอย่างหนักเลยนะครับคราวนี้จะถามว่ามีผลกระทบอย่างไรต่อไทยบ้างคุณนพรัตน์
อืม ก็อาจจะมีผลต่อตลาดท่องเที่ยวจีนในไทยไม่น้อยนะครับเพราะว่าอย่างปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยสถิติบอกว่ามีนักท่องเที่ยวจีนมาไทยถึงกว่า หก ล้านคนคือเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติใหญ่ที่สุดในปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีรายงานจากฮ่องกงด้วยครับว่านักท่องเที่ยวจำนวนมากจากจีนแผ่นดินใหญ่เริ่มยกเลิกแผนเดินทางมาไทยในช่วงวันหยุดเทศกาลตรุษจีนที่จะเริ่มในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้แล้วครับในเรื่องนี้การท่องเที่ยวประเทศไทยก็พยายามออกมาให้ความมั่นใจด้านความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวจีนแล้วก็ออกข่าวประชาสัมพันธ์เป็นภาษาจีนกลางเมื่อวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมาโดยมีเนื้อหาย้ำว่าประเทศไทยให้ความสำคัญสูงสุดต่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับและเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทางการไทยกับจีนก็มีการร่วมประชุมระดับสูงเพื่อหารือหนทางยกระดับ การต่อสู้กับปัญหาการค้ามนุษย์แล้วก็การก่ออาชญากรรมข้ามชาติด้วย วี โอ เอ ติดต่อไปยังสถานทูตจีนในกรุงเทพเพื่อขอความเห็นเกี่ยวกับกรณีการลักพาตัวนักแสดงซิงซิงนะครับแล้วก็ประเด็นความกังวลเรื่องความปลอดภัยแต่ก็ไม่รับการตอบกลับก่อนจะตีพิมพ์รายงานนี้ครับคุณทรงพจน์
ครับผมก็เป็นเรื่องที่ ในบ้านเราก็ติดตามกันอยู่นะครับแล้วก็อันนี้ก็มาพูดถึงวิเคราะห์ถึงผลกระทบในด้านต่างๆนะครับแล้วก็จะเป็นอย่างไรต่อไปเกี่ยวกับปัญหาสแกมเมอร์ออนไลน์นี้นะครับคุณผู้ฟังกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก
ครับ ครับ
Voice of America ภาคภาษาไทยครับ ไปดูตลาดหุ้นในสหรัฐกันบ้างนะครับคุณนพรัตน์
ครับ
วันนี้นะครับดาวโจนส์เพิ่มขึ้น เจ็ดร้อยสามจุดสองเจ็ด จุดนะครับปิดที่ สี่หมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้าห้า นะครับ Standard and Poor's เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ด จุดปิดที่ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าหนึ่ง นะครับและ NASDAQ ก็เพิ่มขึ้น สี่ร้อยหกสิบหกจุดแปดสี่ นะครับปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบเอ็ดจุดสองสาม นะครับราคาทองคำก็เพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ หนึ่งจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สองพันเจ็ดร้ ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ สามสิบ เซนต์ต่อออนซ์และค่าเงินวันนี้ หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบสี่ บาท ห้าสิบเจ็ด สตางค์นะครับ ประเด็นที่เราติดตามกันอย่างต่อเนื่องก็คือเรื่องของไฟป่าที่นครลอสแอนเจลิสนะครับ
ครับ
ก็มีอัปเดตกันมานะครับ ผู้คนทางตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนียก็ยังต้องเตรียมรับมือหนักอีกครั้งนะครับ เนื่องจากมีการพยาพยากรณ์อากาศว่ากระแสลมเตรียมยกระดับไฟป่าให้รุนแรงขึ้น หลังจากไฟป่าหลายจุดในพื้นที่ฆ่าชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบห้า ราย สูญหายอีกอย่างน้อย สามสิบ รายนะครับ สำนักงานสภาพอากาศแห่งชาติออกคำเตือนระดับสีแดงในนครลอสแอนเจลิส คาดการณ์อุณหภูมิที่ร้อนความชื้นต่ำและกระแสลมแรง ซึ่งเป็นสถานการณ์อันตรายที่อาจนำไปสู่ความเสี่ยงไฟป่าเพิ่มขึ้นในวันพุธ ไฟป่าอีตันไฟเออร์เผาผลาญทางตอนเหนือของนครลอสแอนเจลิสนะครับ ส่วน Palisades Fire ก็เข้าทำลายชายฝั่งติดทะเลของ แอล เอ ในสภาพอากาศที่เหมือนกับที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในวันพุธนี้เองนะครับ โดยกระแสลมรุนแรงเมื่อสัปดาห์ก่อนโหมเพลิงในระดับรุนแรงแล้วก็พัดพาเชื้อไฟไปไกลกว่าต้นเพลิงหลายไมล์เลยทีเดียว ประชาชนกว่า เก้าหมื่น ครัวเรือนต้องใช้ชีวิตโดยปราศจากไฟฟ้าในช่วงเช้าวันพุธนะครับ เนื่องจากระบบสาธารณูปโภคนั้นถูกตัดขาดเพื่อป้องกันไฟป่ารอบใหม่นั่นเองนะครับ นอกจากนี้ก็มีรายงานการบุกปล้นบ้านในแมนเดวิลแคนยอนและการจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยวางเพลิงในอาซูซานะครับ จากการจับกลุ่ม สาม คนที่ต้องสงสัยวางเพลิงในจุดเล็กๆ ซึ่งอยู่ไกลจากพิกัดไฟป่ารุนแรงอ้างอิงจากสำนักงานตำรวจในนครลอสแองเจลิสนะครับ ก็ต้องบอกว่าในการจับกุมหลายสิบครั้งนี้มี เก้า คดีที่เกี่ยวข้องกับการปล้นชิงรางวัลเอมมี่จากบ้านที่ผู้คนอพยพไปแล้วก็คือพวกดารานักแสดงต่างๆนั่นเองครับ ตามการเปิดเผยของสำนักงานอัยการเขตลอสแอนเจลิสเคาน์ตี้ด้วยนะครับ ไปส่งท้ายกันวันนี้เป็นเรื่องของไฟป่าเช่นกัน แต่เป็นเรื่องของสารเคมีที่นำมาใช้ในการดับไฟป่าใช่ไหมครับคุณธรรมรัตน์
ใช่ อืม ใช่ครับ หนึ่งในภาพที่ผู้คนติดตามรายงานข่าวไฟป่าในลอสแอนเจลิสในช่วงกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็คือภาพของความพยายามที่จะดับไฟด้วยสารที่มีสีชมพูสดนะครับ นอกเหนือจากการนำเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์เพื่อโปรยน้ำในการป้องกันไม่ให้ไฟลุกลามไปติดบ้านเรือนเพิ่มเติมตามรายงานของ เอ พี นะครับ โดยหน่วยดับเพลิงทั้งหลายของสหรัฐบอกว่าการดับเพลิงสารดับเพลิงที่ว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกนำมามักนำมาใช้ในการจัดการกับเหตุไฟป่า แล้วก็ถือเป็นเครื่องมือล้ำค่าแบบนึงเลยนะคุณทรงพจน์
ครับ
แต่คำถามคือทำไมถึงมีการนำมาใช้ เขาบอกว่าไฟป่าครั้งนี้ขยายวงกว้างผ่านพื้นที่หุบเขาแล้วก็ป่าจนเป็นเรื่องยากที่เจ้าหน้าที่จะดำเนินปฏิบัติการภาคพื้นดินได้ เพราะฉะนั้นการนำเอ่อเครื่องบินเนี่ยขึ้นโปรยน้ำแล้วก็สารดับเพลิงที่ว่าเนี่ยถือเป็นหนทางที่ ต้องนำมาใช้อย่างมากนะครับ แต่ว่าก็มีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันเพราะว่ากรณีของที่ แอล เอ เนี่ยลมพัดแรงมาก ถ้าแรงจัดเนี่ยการนำเครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์ขึ้นก็เป็นไปได้ยาก หรือขึ้นไปแล้วแล้วโปรยมันอาจจะไม่ลงไปตรงที่ไฟก็ได้ อันนี้เป็นข้อจำกัดข้อหนึ่งนะครับทีนี้เขาบอกว่าสารสีชมพูที่ว่าเนี่ยไม่มีอะไรเป็นข้างในบ้างก็มีศาสตราจารย์แดเนียลแมคคอรีจาก
ครับ
University of Southern California ที่ไปว่ามันก็ประกอบด้วยน้ำแอมโมเนียฟอสเฟตหรือก็ปุ๋ยนะครับ แล้วก็ไอออนออกไซด์ที่ทำให้สารนี้มองเห็นด้วยตาเปล่า หน่วยงาน ยู เอส Forest Service ก็ใช้เครื่องบิน สิบสาม ลำขึ้นไปโปรยสารนี้นะครับในลอสแอนเจลิสบอกว่าสารนี้นี่ช่วยลดออกซิเจนทำให้ไฟ มอดคือออกซิเจนมันทำให้ไฟ
อืม ใช่
สามารถลุก พลือขึ้นได้ง่ายใช่ไหมเพราะฉะนั้นลดปุ๊บก็ทำให้มอดได้เร็วขึ้น
ครับ
แล้วก็ชะลออัตราการเผาวัสดุต่างๆ ด้วยการเคลือบต้นไม้และพื้นผิวต่างๆทำให้มีอุณหภูมิเย็นลง แล้วก็ยังช่วยให้ สารประกอบอินทรีย์เซลลูโลสในพืชเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปทำให้พืชที่โดนสารนี้ไม่ติดไฟโดยง่าย แต่ก็มีข้อกังวลว่าสารนี้จะเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมหรือว่าสัตว์ป่าหรือไม่ ทางหน่วยงาน ยู เอส Forest Service นะครับก็บอกว่าสั่งห้ามการใช้ดับสารดับเพลิงนี้เนี่ยถ้าไปโดนเส้นทางน้ำหรือถิ่นที่อยู่ของสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ยกเว้นในกรณีที่เกิดภัยคุกคามต่อชีวิตมนุษย์หรือความปลอดภัยของสาธารณชนทีนี้อาจารย์แดเนียลแมคคอรีที่อ้างก่อนหน้านี้บอกว่าได้ร่วมวิจัยกับนักวิจัยหลายคนนะครับทดสอบสารดับเพลิงประประเภทนี้นะครับแล้วบอกว่าสารพวกนี้มีโลหะหนักเป็นส่วนประกอบสารโลหะหนักก็คือโครเมียมและแคดเมียม
ครับ
ซึ่งก็บอกว่า ทำให้กังวลว่าจะทำให้มีการเพิ่มขึ้นของสารที่ว่าที่พื้นที่ปลายน้ำในป่าแต่ว่าบริษัทผู้ผลิตสารนี้บอกว่าสารที่ทางอาจารย์ไปทดสอบไม่ใช่สารที่เขาเอาไปใช้กับ ยู เอส Forest Service นะครับอย่างไรก็ตามการใช้สารดับเพลิงกับเหตุไฟป่านั้นก็ยังเป็นหนทางที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะทำภัยธรรมชาติเนี่ยมันมาพร้อมความเสี่ยงโดยเฉพาะเรื่องของควันไฟลองฝุ่นพิษเหมือนกับ
อืมครับ อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยครับซึ่งทำให้เกิดปัญหาด้านระบบหายใจ
ครับ
และหัวใจหากเข้าถึงปอดแล้วกระแสเลือดได้เพราะฉะนั้นทางผู้ที่ศึกษาเรื่องนี้ก็บอกว่าคงต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมว่าสารนี้มันจะมีผลเสียมากแค่ไหนแต่ในเวลานี้ยังไงก็ต้องใช้ต่อไปเพราะว่าอย่างที่เรารายงานไปภัยธรรมชาติรุนแรงครั้งนี้ก็ฆ่าชีวิตคนไปหลายสิบคนแล้วทำลายอาคารบ้านเรือนไปหลายหมื่นหลังแล้วทำให้หลายประชาชนจำนวนมากไม่มีที่อยู่โดยเฉพาะกรณีของแรงลมซานตาอันนาประจำถิ่นของแคลิฟอร์เนียตอนใต้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่นำมาเสนอเกี่ยวกับภัยพิบัติธรรมชาติครั้งนี้นะครับ
ครับ ขอบคุณครับ คุณนพรัตน์นะฮะก็เป็นรายงานข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันวันนี้นะครับ ผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณทรงพจน์คุณนพรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรัตน์
สวัสดีครับ
ค่ะ ขณะที่การสู้รบบนดินกำลังจะบรรลุข้อตกลง คือบรรลุข้อตกลงแล้วกำลังจะมีสัญญาณที่ดี แต่ว่าการสู้รบบนโลกออนไลน์ การหลอกลวง อาชญากรรมออนไลน์ รวมถึงการสู้รบกับภัยธรรมชาติยังไม่จบใช่ไหมคะ เรายังต้องเผชิญหน้ากันต่อไปในการรับมือกับสิ่งเหล่านี้นะคะ
ใช่ครับ ก็ยังมีอีกหลายด่านที่จะต้องสู้กันนะครับ เพราะว่า เอ่อเรารายงานข่าวอยู่แล้วก็รู้นะ ปัญหาในแต่ละแต่ละเปลาะแต่ละแต่ละจุดเนี่ยก็ก็เยอะแยะนะฮะ
อืม ครับ
นี่แค่พูดถึงเรื่องความขัดแย้งในตะวันออกกลางนี่ เอ่อแม้จะเกิดข้อตกลงหยุดยิง ซึ่งซึ่งตอนนี้ยังไม่เกิดนะ
อืม
แต่ว่าทั้งสองฝ่ายยอมรับเนี่ย
ครับ
แต่ก็ยังมีเรื่องของการต่อสู้ของกลุ่มที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านกับอิสราเอลนั้นก็ยังไม่จบนะฮะ
อืม
ยังมีอีกหลายจุด
ฮะ อืม
ยังไม่รวมถึงเรื่องของยูเครนนะฮะ อันนั้นก็ยังเป็นความขัดแย้งที่ยังต้องติดตามกันต่อไปสำหรับปีนี้
ครับ
ภัยธรรมชาติก็มาเรื่อยๆนะครับ ก็ยังมีเรื่องของคนที่มาโกงกันเองอีก
อย่างที่คุณธีรัตน์พูดนะครับคือมนุษย์เราก็มักจะเจอความท้าทายในรูปแบบต่างๆนะครับแต่ก็หลายส่วนใหญ่ก็ฝีมือเราเองนะครับ
อืม และน่าสง น่าสนใจและน่าสงสัยว่าจะวางเพลิงบ้านคนใกล้ที่เกิดไฟป่าอีก ด้วย ด้วยเหตุผลอะไร เพื่อให้ดูเหมือนกับมีไฟป่า มีไฟไหม้เกิดขึ้นในบ้าน บ้านของคนหรือบ้านตัวเองหรือบ้านใคร มันมีเหตุปัจจัยอะไรไหมคะ
คือถ้าพูดถึงสาเหตุของไฟป่านะฮะ ก็มีการพูดกันถึงไปหลากหลายนะฮะ แต่ยังไม่ได้มีข้อสรุปว่าเป็นการวางเพลิงหรือเปล่านะครับ
อืมครับ
มีการ เอ่อ แต่ที่แน่ๆเนี่ยมีการยื่นฟ้องบริษัทไฟฟ้าบอกว่าอุปกรณ์ของบริษัทที่ เอ่อ จ่ายไฟนะฮะทำให้เกิดไฟป่า
อืม
ดังนั้นเนี่ย <laughs> เรายัง เรายังสรุปอะไรไม่ได้ตอนนี้นะฮะ
ใช่
ยัง ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นการวางเพลิงทำให้เกิดนี้ เอ่อ ไฟป่าครั้งใหญ่ครั้งนี้
อืม
แต่ว่าก็ต้อง ต้องติดตามฮะ เราก็จะพยายามหา รายงานมาให้ฟังกัน
คือมันมีข้อมูลแค่ประมาณว่าทางพื้นที่ฝั่งตะวันตกเพราะในแคลิฟอร์เนียเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งจัดความชื้นต่ำมากโอกาสการเกิดไฟป่าเนี่ยมันเกิดขึ้นง่ายเพราะพื้นที่ของที่นี่คือก็เป็นต้นไม้ป่าเยอะแยะเลยนะครับแล้วการที่
อืม ครับ เกิดทุกปี เกิดทุกปี
ใช่แล้วการที่เขาไม่มีน้ำกักเก็บไว้เยอะหรือมีความชุ่มชื้นเข้ามาเนี่ยมันก็เปิดโอกาสโดยเฉพาะอย่างที่เรารายงานภาวะโลกร้อนต่างๆเนี่ยมัน
ก็มีส่วนใช่
ช่วยเสริมเพราะฉะนั้นคือไม่อย่างที่คุณทรงพจน์พูดไม่มีการสรุปอย่างเป็นทางการแต่มันเป็นข้อสังเกตที่ดูจะชัดเจนกว่าความพยายามที่จะวางเพลิงหรือเปล่าอันนี้ต้องอย่างที่บอกต้องต้องสืบสวนกันต่อไปแล้วนำมาเปิดเผยในช่วงหลังจากนี้นะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ดิฉันหมายถึงคนที่ไปขโมยของ คนที่ไปพยายาม
อ๋ออัน
อ๋อ
ทำเพิ่มเติม